สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Accessory to Car เช่นเคยนะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวกรอบวิทยุรถยนต์ขนาด 9 นิ้วนะครับ สีเทาเข้มสำหรับรถนะครับ ISUZU D-MAX Mu 7 และ Chevrolet Colorado นะครับผมโฉมปี 2006 ถึง 2012 ครับ ซึ่งจุดสังเกตตัวนี้นะครับ ในส่วนของช่องแอร์และไฟผ่ามาครับ จะมีหน้ากลมครับผมเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นไงไปดูกันชัดๆกันเลยครับ สำหรับกรอบวิทยุรถยนต์ตัวนี้นะครับจะรองรับจอขนาด 9 นิ้วครับ โดยช่องใส่จอด้านบนนะครับจะมีขนาดที่ 23.3 เซน และช่องใส่จอด้านล่างนะครับจะมีความกว้างที่ 22 เซน และในส่วนความสูงครับจะสูง 13 เซนครับผม ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของจอ 9 นิ้วอยู่แล้วเนาะ ซึ่งในชุดสินค้านี้นะครับนอกจากตัวหน้ากากตัวนี้นะครับยังมีในส่วนของสายไฟ และน็อตสำหรับยึดจอ 4 ตัวนะครับเพื่อความสะดวกในการติดตั้งไปให้ด้วยครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับกรอบวิทยุรถยนต์ขนาด 9 นิ้วนะครับของรถ ISUZU D-MAX Mu 7 แล้วก็ Chevrolet Colorado นะครับโฉมปี 2006 ถึง 2012 ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากช่องของเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ